มีมึงล่อไปได้ปะเดี๋ยวกูดึง
หลบเนียนหลบเนียนหลบเนียนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้แล้ว
รอรอก่อนรอก่อน
มาแล้วจ้า ให้บักบีแท้งอ่ะ
ไป
เย็ด
ปั่นต่อช่วย
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปบั่น
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเปิร์กทำลายไม้
มีระเบิดไม้
เย็ด
บ้านบ้านบ้านเต่าเลยไหมไปยัง
เล่นละเล่นละ
แต้มปั่นกูล้นแล้วเนี่ย
มีเดี๋ยว เราคิวกันก่อน
อืม
อันไหนอันไหนยึกยักยึกยัก โคตรเกรียนอ่ะสเตลแล้วแม่ง ไม่มีสีแดง ต้องล้มอ่ะ เฮ้ย โอ้ย กูเสียว
อีกรอบเดียวไม้พังละเออ
มึงก็ล้มไปก่อนเลย เหมือนพี่โซโห ที่ตายเหี่ยว
ไปปั่นเหรอ เหลือเครื่องไหนวะน่าจะฝั่งนู้นปะ
ปั่นเรากูจูผี
มีใครใช้บ้านใหญ่ไหมนะ
มันมาดูอยู่วิหารเนี่ยผีอยู่วิหารกู
มีมี
ไม่ใช่บ้านใหญ่ละ
มีมีมันมาตรงนี้ตรงมา
เห็นละ
ผมกระทืบสเละเลยสัตว์
สัตว์เครื่องเนี้ยตอนแรกปั่นไว้โคตรเยอะเลย
อืม
จบตอนนี้ไปอาบน้ำแล้ว
โดด
มึงจะอาบน้ำตอนไหนเนี่ยบี
เดี๋ยวกลับละ
เฮ้ยเย็ดเก้
กลิ่นกูเหมือนปลาวาฬมากเลย
แดกปลาวาน
อุ้ย
กลิ่นชาบูติดเสื้อไอ้เหี้ย
บัก บักดีล่วงละ
เย้
เออ เออนี่แหละ
เอาให้เสร็จเลย
ตายยัง
ไม่ตายเข้าเฟสสอง
เดี๋ยวกูวิ่งนำหน้าไปก่อนนะ
ซ้ายขวา แบ่งช่วยคนหนึ่งก็ได้นะ ผีไปไหนแล้ววะ
ไม่ใช่กูไปใจ
มัน stealth อยู่มัน
โอ้
stealth อยู่
โหอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
มันจ้องมันจ้อง เดี๋ยวไปช่วยบี
ประตูซ้ายขวา
นี่มันจ้องเนี่ยโคตรบันตีน
ถ้ามันไล่กูต่อพุ่งเปิดประตูแล้วออกไป
เอ้า
ลมไม้ได้ลมไม้ได้
อยู่ประตู
อ๋อ เอาแบบมีล่วง อ๋อ ตีหิน
เอ้ยโง่กูก็ผีได้อะไรไอ้เหี้ย
ไอ้ซ่อนดิซ่อนไปหลังมันหลังมัน เอาหาย
<laughs> ชอบชอบ สัตว์แม่งกูจะเอ๋กับมันพอดีแล้ว
ออกเลยพวกมึงออกเลย
มีตายเหรอ
ยังยัง ครั้งแรก
ช่วยดีไหมวะเนี่ย
มึงอย่าชงให้มันทิ้งกูดิไอ้เหี้ย
แอนมา
ดิ้นดูดิ้นดูมึงดิ้นดู
มีนทำท่าดิ้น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 ครบสามรอบเลยแอนแอนอยู่ไหน
ดิ้นมันทำไม แมว
อยู่ข้างมึง
ประตูมันเปิดแล้วเอ้ยดิ้นเลย
ลองดิ้น
โดดก่อนนั่นแหละ
กูมีบอลโล่ทำ กูดึงให้
เลยกูออกอ่ะ ผีกลับไปผีกลับไป
ไปไปไป
บอลทางเอาให้ผีตีให้ผีตีเลย
บี
เอ้าผีมันผีมันวิ่งไปไหนของมันวะ
ให้ผีตีเลยให้ผีตี ไม่รู้อ่ะ ให้ผีตีเลยนะ
เอ้ยรีบให้ตีนะรีบให้ตี
ทำไมทำไมต้องให้ตีอ่ะ
กูใช้กูมีบอลโล่ทำ
บอลทางมันจะหมด
กดกดเอ้ย
เดี๋ยวกูบังให้
โอ้
กูมีแดดฮาร์ด
แม่งเอ้ย กูยังเคี้ยนไม่หายเลยสัตว์เอาตาดำมาเพราะว่ามึงยืนค้างต้นเกม
<laughs>
อือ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 
บีเมื่อไหร่จะอาบน้
เดี๋ยวอาบตาหนึ่งไปค่อยอาบอีกตาหนึ่งก็พอละ
เออเอาแบบเดิมลูกขอลองใหม่ลูก
เออ
อืออือแกคิดแกคิดจะจู้กับฉันงั้นเหรอแกเห็นฉันเจ็บแล้วแกคิดจะจู้กับฉันงั้นเหรอ
ำไม่ใช่กูกลัวไม่ใช่อะไรกูกลัวแม่ กูกลัวแม่กูด่า
อีเมน เย็นนี้ไปทำอะไรมา
ไปกินปลาวาฬ
กู